นี่ครับตกกระพง เดินแล้ว ขอสัมภาษณ์หนะครับ การเย่อของคุณ โอ้โหคนนี้เย่อลีลาจัดเลยนะครับ ขอดูตัวปลาหน่อยนะครับ
ไซส์ใหญ่ครับ ไซส์นี้ไซส์ใหญ่
ใหญ่ขนาดไหนครับ โอ้โห ไหนครับปลาคุณ นี่ นี่ นี่โดด ใช้อะไรครับ
ปลายางครับ
หลายโลนะเนี่ย2 โลได้ เอาขึ้นยัง จะเล่นต่อไปเรื่อยๆครับจนกว่า จะปิดบ่อ ครับไซส์ใหญ่ครับ2 โล up ฮะ
ไม่ขึ้นครับ
หายังอ่ะ
ปล่อยเลย
ปล่อยไว้ก่อนไง
ปล่อยในน้ำเลย
ตีตีตีนี่ข้างใน กระป๋องครับ นี่ ได้ครับคุณเป็นคนชนะ
โอ้
ขีบเงี้ยงมันที่
ไอ้เหี้ยจะเอาขึ้นมาไหม
เงี้ยงหลังก็ได้นี่จะบดเลย
อะไร
อ๋อคุณจะบดเลยใช่ไหม